ค่ะ
ก็ฝากติดตามช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โปรเจกต์ใหม่ของป้าแตน
ทางฝั่งนี้นะคะ คุณช่องอดิศรนะคะ อดิศรลงท้ายด้วย channel หรือ Family ป้าไม่แน่ใจนะคะ กำลัง กรอกน้ำกำลังเอาน้ำลงจากรถจากถังกรอกใส่ ถัง กรอกใส่ขวด เขาเรียกว่าอะไร ขวดใหญ่หรือถังใหญ่นะคะเอาลงจากถังน้ำใหญ่บนรถแล้วก็มากรอกใส่ถังน้ำเล็กนะคะ
ยูทูบบ้านเราเนี่ยยูทูบบ้านลุงพลเนี่ยจะตื่นตีสอง ตื่นขึ้นมาก็วางแผนงานทำการบ้านเสร็จก็ออกมาทำงาน
แล้วแล้ว เตรียมแล้ว อันนี้จะไปคืนไว้
ว่าเอานี่ไปไว้ใส่
ที่สอง วางแผนงาน
ใส่รถแล้ว
อืม
จะมาไว้นี่ มันเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำ
ก็
เอาไปอันนี้ไป
ก็ให้ดูหลาย ๆ บรรยากาศนะคะ ว่ากำลังร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรบ้างนะคะ
เพราะว่าอย่างมันเกี่ยวกับห้องน้ำเนี่ยมันมีความจำเป็นในการเอาต้องหาผู้ทางกระมังอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้อง เอาไปตั้งไว้หันเบิด
แล้วก็ วันนี้
ไม่กำลังคิดว่า
อีกหนึ่งโปรเจกต์
ถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำใส่ถังแล้วเอาไปตั้งไว้
อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นที่นี่นะครับ
เอาลงได้ไหมต้องได้เนาะ
ก็ได้แล้วครับหัวหน้า
เอาไม่เป็นตู้ลงนะ
ก็ได้ยัง
ก็ก็ต้องเอาเตียง
หลายอย่างโครงการหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นที่นี่
ไวนะมาไอ้
มันต้องมีเดใส่ถังเลยดิ
เอา
สำหรับ เอฟ ซี แล้วก็
ไปนี่โอ้ยโอ่งเขามี
เออนั่นแหละ
เด้อ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแบบนี้
สุดท้ายนี้นะครับ
เอาเอาเอาน้ำใส่ถังตัวนี้ แล้วเอาไปซื้อโอ่งอยู่นู้น เออโอเคโอเค
อ๋อก็ไปล้างโอ่งนะ
โอเค
แล้วก็เติมลงไปในโอ่ง
อันนี้ก็คือการร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกัน แผนกต่างๆนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะ สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ป้ามาใต้ร่มไม้ตรงนี้ เพราะว่ากล้องของป้ามันโดนแดดไม่ได้ มันก็เลยเดินตามเพื่อนไปตรงหน้างานต่างๆ เหมือนกับ พี่น้องเรา YouTube ไม่ได้ ป้าต้องอาศัยร่มไม้แล้วล่ะ กล้องของป้ามันแดดร้อนมากนะคะ ก็เลยขอมาดูคุณลุงก็แล้วกันนะคะอันนี้คุณลุงกำลังเขียนเพลงนะคะ ปรับแก้เนื้อเพลงทำนองเพลงก็ เหมือนเหมือนลุงพันธุ์พูดตอนเช้ากว่าที่มันจะลงตัวแต่ละเพลงมันก็มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้สมาธิด้วย ยังไงก็ ป้าฝากคลิปนี้ดูคุณลุงแต่งเพลงไปพลางๆ เดี๋ยวป้าจะไปเอาน้ำดื่มนะคะ
โอ้บังท้ายเลยอย่ามันชนท่อเด้อ